ขอสวัสดีน้องๆทุกคนชาวยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับบรรยากาศทุ่งนานะครับผมกับเจ้าระเบิดควันจิ๋วนั่นเองนะครับผมพี่ก็ซื้อมาในราคายี่สิบห้าบาทนะครับผมโอ้โหน่าเล่นใช่ไหมล่ะวันนี้เราจะมาลองหาจุดลงในทุ่งนาดูนะครับวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหดูนี่สิทุกคนโอ้เจอแล้วครับผมนี่ก็คือรูปูหรือเปล่าก็ไม่รู้นะน่าจะเป็นรูปูนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะลองจุดลงไปในรูนี้ทั้งหมดมีอยู่หกนัดนะครับทุกคนนี่นี่นี่มีอยู่หกลูกนะครับเดี๋ยวพี่จะลองจุดทุกสีเลยนะครับลงไปดูซิว่ามันจะสวยแค่ไหนนะแล้วเราก็จะมาดูว่าจุดหมดแล้วเราจะขุดหลุมออกมามันจะมีปูอยู่ข้างในรูด้วยหรือเปล่านะฮะโอเคเราค่อยมาลุ้นกันนะอ่าหลังจากที่พี่แกะแล้วเดี๋ยวเราจะลองจุดแล้วเราก็จะโยนลงไปในรูทีละอันทีละอันนะครับผมก็ขอขอบคุณน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์ทุกสัปดาห์เลยช่วงนี้ก็คลิปมีคนเข้ามาดูเยอะมากเลยช่วงนี้ <laughs> ก็ดีหน่อยนะครับช่วงนี้เออขอบคุณน้องๆมากเลยนะครับเดี๋ยวอ่าลอยกระทงเดี๋ยวพี่จะทำคลิปเกี่ยวกับลอยกระทงนะฮะเดี๋ยวพี่จะลองจุดแบบสุดเดี๋ยวพี่จะลองเก็บงบไปสัก หนึ่งพัน บาทนะครับเพื่อไปซื้อประทัดแล้วก็จะไปจุดให้ดูนะครับเตรียมชมได้เลยโอ้ดูนี่สิตอนนี้พี่กำลังจะทำการจุดลงไปในรูนะครับโอ้โหลีลาครับตอนนี้ก็ลีลานิดนึงอ่าฮะอ๋อโยนลงไปแล้วดูครับดูครับดูควันออกมาโอ้โหโอ้ดูสิดูสินี่คือควันจิ๋วนะครับผมสีขาวนะอ่าหลังจากนั้นมันก็ดับไปแล้วไม่สวยนะอ่าต่อไปจะเอาสีม่วงมั่งดูซิว่ามันจะตามเฉดสีหรือเปล่านะครับเออมันน่าสนใจอยู่นะทุกคนโอเคคอยดูลูกนี้ครับอ่าโยนเข้าไปครับว้าวจะออกมาในรูปแบบไหนครับโอ้ดูนั่นสิทุกคน <laughs> โอ้ดูสิโอ้มันสวยไปเลยใช่ไหมล่ะโอ้ดูนี่โอ้สวยฮะเออสีม่วงดูดีนะครับผมอ่าเหมาะนะครับเหมาะเอาไปเล่นนะครับมันไม่อันตรายนะครับผม <laughs> สุดยอดไปเลยนะเออดูสิควันอยู่ในรูปูนะครับผมโอเคต่อไปจะเป็นสีขาวนะครับแต่พี่ไม่รู้ว่าข้างในมันเป็นสีอะไรนะเดี๋ยวเราก็จะลองวัดใจดูว่ามันเป็นสีอะไรนะครับผมโอเคจุดแล้วโยนลงไปเลยครับโอ้ดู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 จากการปฏิกิริยาการเปลี่ยนแปลงครับโอ้โหทุกคนโอ้มันสีฟ้านะโอ้โหสวยมากเลยโอ้โหโอ้ยสุดยอดจริงๆเลยนะเออเออมันก็น่าซื้อมาเล่นนะครับผม <laughs> ซื้อน่าซื้อมาเล่นมากเลยนะเออแค่ยี่สิบห้าบาทนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลอยกระทงด้วยก็ขอให้น้องๆเล่นอย่างปลอดภัยและก็ควรระมัดระวังนะครับในการเล่นประทัดหรือพลุต่างๆนะครับ พี่กายบอกแล้วนะอย่าเอาไปเล่นลำพังหรือไปจุดใส่บ้านเพื่อนนะครับ อาจจะทำให้ไฟไหม้ได้นะ อ่าโอเค ต่อไปครับ โอ้สวยเหมือนกันนะเมื่อกี้นี้สีเขียวออกสีเขียวๆน้ำน้ำทะเลอ่ะ สวยนะครับโอเคดูดูครับลูกต่อไปจะเป็นสีอะไรโอ้พี่คิดว่าน่าจะเป็นสีเหลืองนะทุกคน โอ้โหสีเหลืองเอ้ยทำไมมันควันเยอะกว่าคนอื่น เอ้ยควันเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องกันเลยนะโอ้โหดูสิ โอ้สีเหลืองนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ <laughs> เออน่าซื้อมาเล่นจริงๆเลยทุกคนนะต่อไปครับไม่รอช้าครับจุดลงไปครับ ฟุ๊บ โอ้ดูครับผม โอ้อันนี้เป็นสีฟ้าครับผมสีฟ้าน้ำทะเลโอ้โห โอ้ โอ้โหสีฟ้านะครับสวยมากเลยนะอ่า หลังจากนั้นแล้วเราจะมาทำการขุดครับผมเนื่องจากพี่ได้จุดลงไปหมดแล้วนะครับ โอเคเราขุดดูเลยครับว่ามันจะมีกระปูหรือเปล่านะหรือที่เขาเรียกว่า ปูนานั่นเองโอเคครับลื้อไปครับเราก็จะเจอประทัดที่เราเคลี้ยงลงไปนะฮะเออจังหวะนี้พี่ก็จะเลิกขี้ตมนิดหน่อยนะครับผม ไม่เป็นไรครับผมเพื่อน้องๆนะครับเพื่อเด็กๆนะครับผมหรือพี่ๆที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะ ช่วงนี้คลิปพี่รันเยอะมากขอบคุณน้องๆที่เข้ามาดูจริงๆนะครับ เออแบบยอดวิวเตลิดเตลิดเปิดเปิงไปเลยนะ เออพี่คิดถึงน้องๆนะครับเนื่องจากพี่ติดภารกิจค่ายทหารก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปลงเลย โอเคครับดูลื้อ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 โอ้ สรุปแล้วปูไม่น่าอยู่นะครับผมน่าจะออกไปหากินน่าจะเป็นรูหากินมันนะ พี่คิดว่ามันน่าจะไปอยู่ในหนองน้ำนะครับผม หากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่กายด้วยนะครับพี่คิดว่ามันไม่น่ามีแล้วนะ โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> บ๊ายบายครับ